ช่วงระยะหลังๆนะ อย่างน้อยๆก็ 4-5 ปีที่ผ่านมา เวลามีการเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศต่างๆนี่ ผลสรุปนี่ชวนให้ห่อเหี่ยวนะ เพราะว่า ไทยนี่ถดถอย ในเรื่องต่างๆหลายเรื่องมากโดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ไม่ว่าจะดูจาก ความรู้ภาษาอังกฤษความรู้ทางด้าน วิทยาศาสตร์การคำนวณความคิดสร้างสรรค์ ของไทยเราเนี่ยตกอันดับ ลงมาเรื่อยๆนะ จนกระทั่งแพ้เวียดนามมาเลเซียไม่ต้องพูดถึงสิงคโปร์ ถ้าพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยก็ถดถอย มาเรื่อยๆนะจนหลายคนก็วิตกนะว่า มันจะตกมากกว่านี้หรือเปล่า แต่เมื่อเร็วๆนี้นี่ก็มีข่าวดีนะ ที่ทำให้ เราพอจะมีความหวัง ได้บ้างนะ ข้อมูลจาก สหประชาชาติ ซึ่งก็คงอาศัยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกและก็ธนาคารโลกด้วยเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ก็ระบุว่าเนี่ย คนไทยเนี่ยมีอายุคาดเฉลี่ยเนี่ย เกือบ80 ปี ซึ่งสูงมากนะ สูงกว่าเวียดนาม นะ แล้วก็สูงกว่า ประเทศร่ำรวยอย่างอเมริกา อเมริกาเนี่ยอายุคาดเฉลี่ย ประมาณ79 ปี และหลายประเทศในยุโรปเนี่ยก็ อายุคาดเฉลี่ยก็ต่ำกว่าของไทยนะ อย่างโปแลนด์นี่ก็ 75 76 เฉพาะในยุโรปนี่ก็มี แต่ฝรั่งเศสเยอรมันนะ ที่อายุคาดเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่า80 ปี อันนี้เป็น ข้อมูลที่ เรียกว่า แสดงถึงความก้าวหน้านะทางด้านสาธารณสุขของไทย ทั้งที่เมืองไทยเนี่ย รายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ย คือ 7,000 ดอลลาร์เนี่ย มันแค่1 ใน 11ของ รายได้เฉลี่ยของคนอเมริกันนะ พูดง่ายคือเราจนกว่ามากเลย อเมริการวยกว่าเรานี่11 เท่า แต่ สุขภาพ หลายเรื่องโดยเฉพาะถ้าวัดจากอายุคาดเฉลี่ยเนี่ย นะต่ำกว่าของไทย ไม่ใช่ว่าอเมริกานี่เขาไม่ได้ใช้ ไม่ได้ทุ่มงบประมาณนะ อเมริกาเนี่ย รายได้ประชาชาติของเขาเนี่ย 17% นะ ใช้ไปกับเรื่อง สุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องการแพทย์ ขณะที่ไทยเราเนี่ยใช้ไปแค่ 6% แต่ว่า ในแง่สุขภาพวัดจากอายุคาดเฉลี่ยของไทยเราเนี่ยดีกว่า เรื่องก็เป็นความก้าวหน้านะเพราะว่า2 ปีที่แล้วเนี่ย นะ อายุคาดเฉลี่ยของคนไทยยัง 78.4 นะ ภายใน2 ปีนี้ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบ 80 อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความก้าวหน้าของไทยนะที่ เราจะบอกได้ว่าอยู่เหนือ ประเทศในเอเชียคเนนะ เพราะว่าประเทศในเอเชียคเนไม่ว่าจะเป็น เวียดนามมาเลเนี่ยอายุคาดเฉลี่ยต่ำกว่าไทย โดยเฉลี่ยของทุกประเทศในเอเชียคเนเนี่ย อายุคาดเฉลี่ยแค่73นะ แต่ของประเทศไทยประเทศเดียวนี่ก็80เข้าไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็น แนวโน้มที่ดีนะ ของประเทศไทย ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะ ก็ตอบได้ว่าเป็นเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยในช่วง30 ปีที่ผ่านมานะเราเน้นเรื่องสาธารณสุข นะมากกว่าในเรื่องการแพทย์ ซึ่งนี่ต่างจากอเมริกานะอเมริกานี่เขาไม่ค่อยในเรื่องสาธารณสุข แต่ก็เป็นในเรื่องพัฒนาการทางการแพทย์ มันต่างกันยังไงนะสาธารณสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนหมู่มาก สุขภาพของสาธารณะ ซึ่งสามารถจะช่วยยกระดับได้นะเช่นถ้าเรามีน้ำสะอาดเข้าถึงทุกหมู่บ้าน ลดปัญหาขาดอาหาร หรือว่ามีถนนเข้าถึง ทุกหมู่บ้านทำให้คนป่วยเนี่ยสามารถจะไปโรงพยาบาลได้ รวมทั้งมีสาธารณูปโภคที่ดีเนี่ย พวกนี้เนี่ย ถ้าว่าทำอย่างทั่วถึงนะ สุขภาพคนก็จะดีขึ้น โดยเฉพาะเมืองไทยเราเนี่ยที่เด่นมากนะ ในหลายประเทศที่พูดถึงไม่มีนะก็คือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า 95% นะของประชากรไทยเนี่ย มีหลักประกันสุขภาพ ป่วยแล้วเนี่ยนะไปโรงพยาบาลไม่ต้องเสียเงินนะ แล้วก็ ที่เคยขายที่ขายนา เพราะว่า พ่อแม่เจ็บป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายเนี่ยเดี๋ยวนี้ ปรากฏการณ์แบบนี้มันแทบจะไม่เหลือแล้วเพราะว่า มีหลักประกันสุขภาพ อเมริกาก็ดี เวียดนามก็ดีเนี่ยมาเลก็ดีไม่มีนะ อันนี้มันทำให้คนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึง บริการสาธารณสุขและการแพทย์ ได้ง่ายขึ้นหรือว่าเท่าเทียมกัน อันนี้เนี่ย การที่เป็นเน้นเรื่องสาธารณสุขเนี่ย นอกจาก เน้นที่ การยกระดับคนทั้งประเทศ แล้วเนี่ย ก็ยังในเรื่องการป้องกัน ให้การป้องกันเนี่ยนะ มันใช้จ่ายน้อยกว่าการรักษา การแพทย์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราพูดถึงการรักษา แล้วก็เป็นการรักษากับคนเป็นรายๆไป บางคนก็เป็นมะเร็งบางคนก็เป็นโรคหัวใจบางคนก็เป็นโรค หลอดเลือดสมอง แต่ละคนนี่ก็ต้องนะ ใช้วิธีการรักษาที่แตกต่างกัน และการรักษา ส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยี ที่สูงมาก มะเร็งเนี่ยก็ฉายแสง ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับสมองก็ต้องผ่าตัด บริการทางการแพทย์เนี่ยมันใช้เงินเยอะ แล้วก็เน้น ดูแลเฉพาะคนขณะที่บริการสาธารณสุขเนี่ย ทำกับคนหมู่มากทั้งประเทศ แล้วก็ในเรื่องการป้องกัน เขาเรียกว่า ปฐมภูมิ นะอย่าง ทุกตำบลในนี้ก็มีแล้ว ที่เราเรียกว่ารพสต.ทุกอำเภอก็มีโรงพยาบาล อันนี้ก็เรียกว่า การให้น้ำหนักกับ สาธารณสุข ขณะที่อเมริกาเนี่ย ก็ไม่ค่อยให้น้ำหนักเรื่องสาธารณสุขนะ คนที่ขาดอาหารเนี่ย มีเยอะมากนะโดยเฉพาะคนจน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำคนลาติน ที่อยู่ก็แออัดคนไร้บ้านก็เยอะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแพทย์นี่เขาสุดยอดเลยนะ คนไทยก็ต้องไปเรียนที่นั่น โรคยากๆนี่เขารักษาให้หายได้หรือว่าช่วยประทังชีวิตไม่ให้ตาย แพทย์ไทยจำนวนมากเนี่ยไม่มีความสามารถขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการป้องกันเนี่ยของเราทำได้ดีกว่า และมันใช้เงินน้อยกว่า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยเนี่ยมี สุขภาพ ที่ดีกว่าคนอเมริกัน รวมทั้งการมีอายุคาดเฉลี่ยสูงกว่าด้วยทั้งที่เราจนกว่า เราใช้เงินเพื่อ การแพทย์เนี่ยน้อยกว่านะแต่สัดส่วนการใช้เงินเพื่อ สาธารณสุขนี่เราสูงกว่า อันนี้ก็เหมือนคอสตาริกาคอสตาริกาเป็นประเทศเล็กๆ70 ปีที่แล้วเนี่ย 10% ของเด็กเนี่ยตายก่อนที่จะอายุขวบหนึ่ง สูงมากนะ แต่พอ30 ปีผ่านไปนี่ สุขภาพของประชาชนทั้งประเทศนี่โดยเฉลี่ยเนี่ย พอๆกับอเมริกาเลยทั้งที่คอสตาริกานี่จนกว่ามาก เพราะว่าเขาเป็นในเรื่องการ ให้บริการด้านสาธารณสุข เรื่องการแพทย์นี่เขาไม่ค่อยเน้นเพราะอย่างที่บอกนะเรื่องการแพทย์นี่มัน เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แต่เรื่องสาธารณสุขนี่มัน ทำกับคนทั้งประเทศแล้วก็ใช้เงินน้อยกว่า คอสตาริกาตอนนี้นี่ สุขภาพของประชากรเนี่ย ดีกว่าอเมริกามากมันแสดงให้เห็นเลยนะว่าสุขภาพของคนเนี่ย กับรายได้นี่ไม่เกี่ยวกัน มีรายได้เยอะไม่ได้แปลว่าสุขภาพจะดี ถึงแม้จนหรือไม่ร่ำรวยแต่สุขภาพก็จะดีได้ ถ้ารู้จักป้องกัน หรือมีสาธารณูปโภคมีน้ำสะอาด นะแล้วก็มีอาหารกินพอเพียงไม่ขาดอาหาร และเดี๋ยวนี้ก็ต้องรวมไปถึง มีอากาศที่ดีด้วยนะ มีธรรมชาติไม่แปดเปื้อนด้วยมลพิษมลภาวะซึ่ง ตอนนี้เมืองไทยกำลังเพิ่มขึ้น เมืองไทยก็ไม่รู้นะต่อไปนี่ สุขภาพจะตกลงหรือเปล่านะเพราะว่า ตอนหลังนี่เราไม่ค่อยเน้นแล้วนะเรื่องการดูแลด้านปฐมภูมิ หรือว่าการ ยกระดับสาธารณสุขนะเราไปทุ่มเรื่อง การแพทย์มากขึ้นนะ เราต้องการเทคโนโลยีชั้นสูงนะที่จะรักษาโรคแปลกๆโรคยากๆนะซึ่งก็อาจจะทำให้ การเติบโตนะทางด้านสุขภาพของคนไทยเนี่ย อาจจะชะงักแล้วก็ถดถอย ในระยะยาวก็ได้ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะที่ นานๆจะได้ยินสักทีนะเกี่ยวกับเมืองไทยเมื่อเทียบกับต่างประเทศ เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยทำผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่กันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจะได้ทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีติคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย้อนเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน เราขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวตาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด